สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อ knitting ของเด็กน้อยนะคะ เป็นคอแหลมผ่าหน้า รหัสคลิปคือ B ศูนย์ ศูนย์ สอง อี พี นี้เป็น ep ห้า หลังจากที่เราถักความยาวได้เท่ากับที่เราต้องการแล้วนะ ของต้นแบบนะคะจะติดกระดุมแค่สามเม็ด เพราะว่ามันเป็นเสื้อของเด็กจิ๋วใส่ค่ะ ทีนี้ความยาวถ้าคุณต้องการมากกว่านี้คุณก็สามารถเพิ่มได้ อันนี้เป็นแนวรังดุม พอเราได้รังดุมครบ และได้ความยาวตามต้องการเสร็จแล้วนะคะ แถวที่เราจะเก็บตรงชายเสื้อ เราจะถักเป็นลาย knit one purl one ค่ะ knit one purl one ก็คือลายลูกฟูกเล็ก เราเริ่มจากฝั่งด้านนี้ เวลาเราจะเปลี่ยนลายนะคะ เราจะเปลี่ยนด้านที่เป็นด้านโชว์งาน ห่วงที่หนึ่งตัวนี้นะ เราสลิป พอสลิปเสร็จแล้วห่วงที่สองเราถัก purl ปกติสาบเราจะ yarn over นะคะ ถ้าเราถักตรงที่เป็นชายเสื้อ เราถักไปเลยนะคะ knit one purl one knit one purl one มันเริ่มด้วย knit นะคะ สาบฝั่งทางนี้มันก็จะจบวิธีเดียวกัน นี่ purl นะคะ เราก็ถัก knit knit one purl one ถัก knit ถัก purl จะถักจำนวนทั้งหมดห้าแถว ห่วงสุดท้ายจบด้วย knit เวลานับแถวนับตรงลายที่เป็น double crochet อันนี้เป็นแถวที่หนึ่งของลายริม เวลาเราถักวนกลับนะคะ ลายที่เป็นลายลูกฟูกนะ ตรงไหนที่เป็นลาย knit เราถัก knit ตรงไหนที่เป็นลาย purl เราถัก purl พอเราสลิปเสร็จแล้วคุณสังเกตห่วงต่อไปมันจะเป็นห่วง knit เราก็ถักลาย knit นะคะ ตัวนี้เป็นห่วง purl วิธีสังเกตห่วง purl มันจะมีเส้นขึ้นมาคั่นตัวนี้ค่ะ ตรงไหนเป็น purl เราก็ถัก purl ตรงไหนเป็น knit เราก็ถัก knit จุดไหนเป็น purl ถัก purl purl one knit one ค่ะ เป็นลายลูกฟูกของเรานะ เราจะถักทั้งหมดห้าแถว เวลาเราถักเสื้อ knitting นะคะ ถ้าคุณมาดูคลิปนี้นะ มันจะเป็นคลิปที่ห้าแล้ว ถ้าต้องการถักนะคะ แนะนำให้คุณย้อนกลับไปดูตั้งแต่ อี พี หนึ่ง แล้วคุณจะสามารถปรับเป็นขนาดของตัวคุณเองได้ เวลาเราถักเสื้อ knitting นะคะ จุดที่เราจะต้องคำนวณนะสำหรับเสื้อที่ถักจากคอ ช่วงแรกก็คือคอเสื้อนะคะ พอคอเสื้อเสร็จแล้ว จุดที่สองที่จะต้องมาดูต่อก็คือหน้าอกกับแขนนะคะ ลองดูคลิปก่อนนะคะ ในคลิปจะมีอธิบาย เพราะว่าอันนี้ถักให้เด็กน้อย ยิ่งจิ๋วยิ่งยิ่งต้องคำนวณนะคะ เพราะว่าส่วนที่เผื่อเนี่ยมันจะน้อยกว่าของคนใหญ่ knit one purl one ค่ะ เวลาเราถักลายลูกฟูกหนึ่งคูณหนึ่งนะคะ ดูลายให้ดูแบบนี้ อันนี้เป็นลาย purl ส่วนลายนี้เป็นลาย knit ความสูงของขอบเราสามารถกำหนดได้ตามชอบค่ะ ทั้งด้าน knit แล้วก็ด้าน purl นะ ให้ดูแบบนี้นะ นะคะถ้าเป็นลาย knit มันจะเป็นทางตรง ถ้าเป็นลาย purl มันจะมีปุ่มขึ้นมา ให้ระวังห่วงแรกกับห่วงสุดท้าย knit นะคะ มันจบด้วย knit แล้วพลิกกลับมา ลายมันจะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะลูกฟูกเล็ก เดี๋ยวเรามาดูวิธีปลดห่วงตรงนี้ โดยที่ใช้เข็มปัก cross stitch นะคะ หรือเข็มเย็บไหมพรม เราจะเผื่อไหมเท่ากับความยาวของชายเสื้อทบสองเท่า เวลากะให้กะแบบนี้ ทบห่วงเข้ามา พอเราทบห่วงเข้ามาแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้พันสองรอบ รอบที่หนึ่ง พันอีกรอบหนึ่ง สองรอบเราจะได้จำนวน ตอนที่เราถักพอดี เผื่อไหมออกมาค่ะ แล้วก็ใช้เข็มปักคอสติชในการเก็บริม วิธีปลดห่วง เราจะปลดห่วงโดยที่ดูลาย knit คู่กับลาย knit ลาย purl คู่กับลาย purl เวลาเราปลดลาย purl นะคะ purl มันจะแทงจากซ้ายไปขวา knit จะแทงจากขวามาซ้าย ห่วงที่หนึ่งเป็นห่วง knit ขวามาซ้าย อันนี้ห่วงหนึ่งนะคะ knit จะต้องคู่กับ knit ห่วงที่หนึ่งเป็น knit นะคะ ห่วงที่สามเป็น knit knit จะแทงจากขวามาซ้าย ต่อไป ถ้าเราปลดห่วง knit นะ ไหมจะมาอยู่ข้างหน้า ทีนี้ปลดห่วง purl purl จะซ้ายไปขวา ห่วง purl ห่วงนี้นะคะ คู่กับห่วง purl แทงซ้ายไปขวาปลดห่วงแรก แล้วหมุนเข็ม อ้อมด้านหลังห่วง knit ขึ้นมาระหว่างห่วง knit กับห่วง purl แล้วถักห่วงที่เป็นห่วง purl เส้นนี้มันจะมาปัดห่วง knit อ่ะดูคู่ต่อไปค่ะ คู่ต่อไป ห่วง knit คู่กับ knit knit มันจะไปแบบนี้ก่อนนะคะ ปลดแบบนี้ก่อน หนึ่ง แล้วหมุน ขึ้นมา ต่อไปห่วง purl คู่กับห่วง purl ปลด purl ค่ะ หมุนไปข้างหลัง knit หมุนหน้า purl หมุนหลัง แล้วก็มาจะมาคู่กันใหม่เป็นห่วง knit คู่กับห่วง knit โดยที่มี purl คั่นกลาง ปลด knit นะคะ ปลดห่วง knit หมุนเข็มตวัดด้านหน้า ต่อไปจะปลดห่วง purl purl จะคู่กับ purl ปลดห่วง purl หมุนเข็มด้านหลัง แทงเข้ามาที่ช่อง แล้วถักห่วงนี้ค่ะ ห่วงที่เป็นห่วง purl แทงลงไป แล้วเราก็ดึงไหมตัวนี้ นิ้วโป้งประคองให้ดีนะคะ ห่วงที่เราถักตรงนี้มันจะมาบิดห่วง knit ต่อไปนะ knit คู่กับ knit ปลดห่วง knit นะคะ ปัด ขึ้นมา แรงมือพอดีพอดีนะคะ ไม่ตึงไม่หย่อนนะ ต่อไปจะปลดห่วง purl purl จะคู่กับห่วง purl แต่จะมีห่วง knit คั่น ปลด purl ก่อน purl อ้อมด้านหลังเข้ามาที่ช่อง เอาหัวเข็มแทงลงไปที่ห่วง purl เส้นนี้มันจะมาปัดห่วง knit ลายออกมาจะเป็นแบบนี้ มันจะทีละคู่แบบนี้ค่ะ knit คู่กับ knit knit ปลด แทงขึ้น ต่อไป purl กับ purl ปลด อ้อมหลัง ขึ้นมา แทงตวัดลงไป เราจะปลดแบบนี้ไปจนครบ ทีละคู่นะคะ knit คู่ knit purl คู่ purl knit มาคู่กับห่วง knit knit แทงขึ้น purl แทงลง ต่อไปตวัดนี่จะเหมือนกัน purl นี่ค่ะ แทงลง ห่วงนิด นิด แทงขึ้นมา มาดูห่วงเพออีกรอบหนึ่ง เพอ หัวเข็มตัวนี้จะโผล่เข้ามา พอโผล่เข้ามาเสร็จแล้วมันถักตัวนี้ค่ะ แทงลงไป เวลาเราปลดห่วงตรงชายเสื้อนะคะ ดูให้ดีนะ ลายเพอคู่กับลายเพอ ลายนิดคู่กับลายนิด อันนี้ลายเพอค่ะ ปลดมาเรื่อยๆนะคะ จนมาถึงตรงห่วงสุดท้ายซ้ายมือสุด อันนี้ลายนิด นิดคู่กับนิด ต่อไปลายเพอ เพอคู่กับเพอ งานจะจบโดยการที่ถักลายนิดนะคะ ลายนิดคู่กับลายนิด ทีนี้มาดูห่วงสุดท้ายมันเป็นห่วงเพอ เราก็ปลดเพอ แล้วเอาหัวเข็มแทงเข้าไปที่ห่วงนิด มันจะจบแบบนี้พอดี ตัวปลายไหมตัวนี้เดี๋ยวเราค่อยเก็บทีหลัง ย้อนกลับไปดูงานเราตรงที่เป็นกระดุมค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะติดกระดุม ของต้นแบบใช้กระดุมธรรมดาเลยนะคะ สามเม็ด สาบเสื้อเด็กผู้หญิงขวาทับซ้าย สาบเสื้อเด็กผู้ชายซ้ายทับขวา อันนี้เป็นของเด็กน้อยเด็กผู้หญิง ขวาทับซ้าย อันนี้ด้านขวานะคะ นี่ด้านซ้าย วางทาบทบกันไป นี่ จัดงานก่อน พอจัดงานเสร็จแล้วหาตำแหน่ง เราจะไล่ขึ้นมาจากชายเสื้อนะคะ ตัวนี้นะ จับชายเสื้อให้เท่ากัน ติดเม็ดแรกที่ชายเสื้อก่อน แล้วติดเม็ดที่สอง งานจะมาจบที่เม็ดที่สาม ถ้าเราติดเม็ดแรกก่อนข้างล่างจะเหลือ เพราะฉะนั้นติดจากข้างล่างขึ้นมา จับชายเสื้อให้ทบกันแบบนี้ วิธีหาตำแหน่ง พอเราวางงานแบบนี้เสร็จนะ เอาเข็มเนี่ยค่ะ ชิ้นงานเท่ากัน เอาเข็มจิ้ม ตำแหน่งที่เราจะติดกระดุมเม็ดที่หนึ่งนะคะ เราจะติดจากข้างล่างขึ้นข้างบน เอาเข็มนะ จิ้มลงไป ให้มันทะลุถึงข้างล่าง แล้วเราจะได้ตำแหน่งตัวนี้ ไหมที่จะใช้นะคะ จะเป็นไหมเส้นเดียวกับที่เราถักเสื้อแล้วแบ่งออกมา อันนี้ใช้แค่สองเส้นนะคะ แล้วก็ใช้เข็มปักคอสติช กระดุมใช้กระดุมธรรมดานะคะ เราจะล็อกไหมตัวนี้ก่อน มัดเงิน เงื่อนตายไปเลยค่ะ มัดเป็นปมไปเลย กระดุมจะวางแบบไหนก็ได้นะคะ วางนอนวางตั้งได้หมด ไหมจะใช้เส้นเดียวเนี่ยค่ะ เย็บทั้งหมดสามเม็ด ขึ้นมาทั้งหมดสามครั้ง แล้วเราก็ล็อกไหมอีกรอบหนึ่ง พอล็อกเสร็จแล้วเราจะโยงนะคะ ทีนี้เม็ดที่สอง เราติดเม็ดที่หนึ่งก่อน เม็ดที่หนึ่งจากข้างล่างขึ้นมา ตำแหน่งของเม็ดที่สอง วางเสื้อทาบแบบนี้ เอาเข็มจิ้ม เราจะได้ตำแหน่งที่สอง พอเราได้ตำแหน่งที่สองตรงนี้นะ เราจะโยงไหมขึ้นมาโยงไหมขึ้นมาตามลายได้เลยค่ะ อันนี้เป็นจุดเริ่มต้น พอเราโยงขึ้นมาถึงตรงนี้เสร็จแล้วเราก็ล็อก พอล็อกแล้วก็เอาเข็มจิ้มนำทางมา มันก็จะมาโผล่ด้านนี้ เราก็เย็บรังดุมเม็ดที่สอง เม็ดที่สามก็ทำวิธีเดียวกันค่ะ พอโยงครบสามครั้งเราล็อกข้างล่าง ตำแหน่งเม็ดที่สามมันก็จะโยงไหมขึ้นมา ไหมมันสีเดียวกันกับตอนที่เราถักเสื้ออยู่แล้วนะคะ โยงขึ้นมา แล้วเราก็มาดูตำแหน่ง เม็ดที่สาม เราติดเม็ดที่สองก่อน ถ้าเรามีมากกว่าสามเม็ดก็ใช้วิธีเดียวกัน เม็ดที่สามมันจะอยู่ตรง ตรงนี้พอดี ด้านบนนะคะ คอมันจะเป็นสามเหลี่ยมมา แล้วมันจะมาชนกับตรงมุมตัวนี้ ต่อจากมุมตัวนี้มันถักตรงลงมา เราใช้เข็มหาเหมือนเดิมค่ะ วางทาบ เข็มจิ้ม แล้วเราจะได้ตำแหน่ง โยงไหมเหมือนเดิม ขั้นตอนต่อไปเราจะมาเก็บเศษตรงชายเสื้อ ใช้เข็มปักคอสติชหรือเข็มเย็บไหมพรมนะคะ ไหมมันจะถูกซ่อนไปด้านในซ่อนปลายไปตามลายค่ะ ตรงไหนที่มีเศษไหมนะคะ เราวนกลับไปเก็บแบบนี้ให้หมด อี พี ต่อไปเราจะมาเก็บแขนเสื้อ เราจะคำนวณห่วงนะคะ วิธีจะคำนวณเราจะต้องเก็บห่วงตัวนี้ทั้งหมดเข้าไปไว้ในเคเบิลก่อน เราถึงจะรู้ว่ารอบแขนเราได้ทั้งหมดกี่ห่วง แล้วก็จะต้องมีความยาวที่ต้องการนะคะ วิธีวัดความยาวของแขนเสื้อ เราจะวัดจากหัวไหล่ไปจนถึงข้อแขน ถ้าเรามีขอบถ้าต้องการถักขอบเท่ากับตัวชายเสื้อ เราก็ลบจำนวนแถวออก ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้ช่องทางติดต่อติดตาม ลำดับการถัก ผังลายทั้งหมดจะมีเขียนแนะนำไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ คุณสามารถตามไปดูได้ พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ